ครับวันนี้เราจะมารู้จักเรื่องของ หน้าตาบล็อก หรือธีมนั่นเอง สำหรับธีมก็คือ รูปแบบบล็อกหรือหน้าตาบล็อกนั่นเองที่ผู้สร้างธีมกำหนดให้ จริงๆในบล็อกแล้วจะมีให้เลือกมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะรู้จักการเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ส่วนหน้าของบล็อกเราตอนนี้ เรามารู้จักส่วนประกอบของธีมก่อนครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อันแรกเลยที่เราเห็นตรงนี้นะครับที่มีรูปมีเมนูมีอะไรตรงนี้มีชื่อตรงนี้เราเรียกว่า header header หรือส่วนหัวนั่นเองส่วนหัวของบล็อก ถัดลงมาข้างล่างนะครับถ้าเราขยับมาก็ จะเห็นว่า ส่วนสวัสดีชาวโลกกับยินดีต้อนรับตรงนี้เป็นพื้นที่ของการแสดง เรื่องที่เราเขียนลงไปอันนี้คือเรื่องที่เราเขียนลงไปแล้วครับ พื้นที่ตรงนี้เราเรียกว่า post area หรือพื้นที่แสดงเรื่องนั่นเอง ครับ เรื่องใหม่ก็จะอยู่ข้างบนนะครับเรื่องเก่าก็จะถูกขยับลงไปข้างล่างเรื่อยๆเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนด้าน ขวามือตรงนี้ เขาเรียกว่าแถบด้านข้าง แถบด้านข้างหรือ sidebar ภาษาอังกฤษคือ sidebar นั่นเองครับ sidebar นี้ถ้าพูดถึง sidebar ก็ขึ้นอยู่คนสร้างธีมว่าจะสร้างไว้ยังไง อย่างในที่นี้สร้างไว้ด้านขวามือนะครับ หรืออาจจะสร้างไว้ด้าน ซ้ายมือก็ได้นะครับแต่ต้องอยู่ด้านข้างเท่านั้นนะครับ หรืออาจจะออกแบบให้อยู่ทั้งซ้ายและขวาก็ได้ครับ ในที่นี้อยู่ด้าน ขวามือเท่านั้นนะครับ ข้างในข้างใน แถบด้านข้างก็จะถูกบรรจุไปด้วย ตัวนี้นะครับเรียกว่าคลังบทความ คลังบทความตัวนี้เราเรียกภาษาอังกฤษว่า widget widget นะครับนี่คือ widget หนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวก็คือ meta ตรงนี้นะครับก็คือ widget อีกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นในธีมของเราตัวนี้ในในบล็อกของเราตัวนี้จะมี widget แสดงอยู่สองตัวเท่านั้นนะครับ เเดี๋ยวเราจะมารู้จัก widget อีกครั้งหนึ่งว่าเราสามารถ มีให้เลือกใช้มากมายมาตกแต่งหน้าบล็อกของเรานะครับ ส่วนข้างล่างสุดตรงนี้ ก็คือเขาเรียกว่าส่วน ส่วนท้ายหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า footer ก็เราสามารถที่บรรจุข้อมูลที่จะมาแสดงให้กับ ผู้ชมบล็อกของเราได้เหมือนเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะตกแต่งทีหลังนะครับ เมื่อเรารู้จักส่วนประกอบพวกนี้แล้ว เราลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เรื่องที่เราเสนอตรงนี้นะครับพื้นที่ไอ้ post area เนี้ย มันจะเสนอสำหรับโพสเท่านั้นแต่ถ้า มีอีกตัวหนึ่งเนื้อหาของบล็อกเราอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าหน้าหรือเพจ หน้าและเพจก็จะถูกแสดงบริเวณ นี้เช่นกันแต่จะไม่แสดง แต่จะไม่แสดงตลอดเวลานะครับ จะแสดงก็ต่อเมื่อเรา คลิกไปดูเท่านั้น อย่างเช่นหน้าหน้าที่เราหน้า sample นะครับ sample page คือหน้าตัวอย่าง พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ จะเห็นว่า หน้าตัวอย่างก็มาถูกแสดงในพื้นที่ตรงนี้แทน โพสต์ก็จะหายไปนะครับ โพสต์ก็จะหายไป อันนี้เรียกเป็นหน้า หน้าเหล่านี้เราเรียกเรียกว่าเป็น เนื้อหาแบบ static คือคงที่ ไม่เลื่อนไหลนะครับ พูดง่ายๆครับ อันนี้คือหน้า ผมสร้างหน้า หน้าเปล่าๆให้คือหน้าสมัครแข่งขันหุ่นยนต์นะครับ ตัวนี้หน้าเปล่าๆให้นะครับ แล้วก็หน้า อีกตัวนึงคือหน้าตรวจสอบรายชื่อ ก็เป็นหน้าเปล่าๆเอาไว้ก่อน เพื่อสะดวกกับท่าน ในการทำงานต่อไป ครับ อันนี้ เรียกว่าเนื้อหาที่เป็นหน้าหรือเพจนั่นเอง จะนำเสนอก็ต่อเมื่อเรามาคลิกหน้าเหล่านี้ดูเท่านั้นนะครับ ถ้าเราคลิกหน้าแรก ก็ จะเข้าสู่ หน้าปกติของ ที่คนอื่นทั่วไปจะดูนะครับอยู่ อันนี้เรารู้จักส่วนประกอบแล้วนะครับ เราลองกลับไปดูหลัง ส่วนควบคุมเว็บไซต์ด้านหลังก็คือส่วนหลังบ้านเรานั่นเองนะครับ ถ้าเราจะ จัดการเกี่ยวกับธีม ก็เราควรจะมาที่เมนูรูปแบบบล็อกนะครับ คลิกเลยนะครับ เมนูรูปแบบบล็อก ก็จะมีเมนูย่อยคลิกออกมาก็คือธีมที่เราพูดถึงเมื่อกี้ widget ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ แล้วก็จะมีเมนูเมนู เมนูก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับหน้าของเราหรือเพจนั่นเอง ธีมตัวนี้จะมีตัวเลือกธีมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีพื้นหลังสามารถเปลี่ยนได้ ส่วนหัวเปลี่ยนได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึง มาดูคลิกดูเมนูธีมอีกทีนะครับ ดูธีม อ๋อเราคลิกแล้ว เมนูธีมก็จะมีธีมว่าธีมปัจจุบันที่เราเลือกใช้ก็คือ สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ คือตัวนี้ ครับ แล้วก็ เราสามารถจะเลือกธีมที่สามารถใช้ได้ก็คือ อย่างเช่น ธีมตัวนี้ อ่าเรามีธีมอยู่จำนวนมาก เลือกใช้ได้เลยครับ การเลือกใช้ สมมุติว่าผมจะเอาตัวนี้ ผมก็ สามารถเลือกใช้งานตรงนี้ได้เลย หรือ พรีวิวดูก่อนก็ได้ครับ อ่าลองลองลองดูก่อนขอดูก่อนนะครับ ผม นะครับ นี่คือศูนย์หุ่นยนต์ อันนี้คือรูปรูปของ รูปร่างของหน้าตาธีมที่เรากำลังจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ถ้าเราตกลงเอาเราก็คลิกใช้งานตรงนี้เลยครับ ผมลองคลิกใช้งาน จะเห็นว่าธีมปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้วครับธีมปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้ว ตรงนี้ ลองมาดูหน้าบ้านอีกทีหนึ่งหน้าเว็บไซต์เราอีกทีหนึ่งแล้วกด เอฟ ห้า นะครับ ขอโทษกด เอฟ ห้า ดูครับ นั้นถือว่าหน้าตาของบล็อกเราก็จะถูกเปลี่ยนไปโดยง่ายดายเลยนะครับ หน้าตาก็ เปลี่ยนไปแล้วครับ อันนี้ ย้อนมา กลับมาหลังบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะกลับมาใช้ธีมเดิมนะครับธีมมาตรฐานที่เราได้ก่อนเพราะเราจะเรียนกับธีมนี้ก่อนนะครับ ธีมเดิมน่าน่าจะอยู่ที่หน้าสามนะครับ ผมขยับไปที่หน้าสามผมค่อนข้างจะจำได้ว่าอยู่หน้าสาม แล้วก็ไล่หาคำว่า สองพันสิบเอ็ด อ่าตัวนี้นะครับ สองพันสิบเอ็ด คือตัวนี้และคลิกเข้ามาใช้งานคืน อ่ากลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ แล้วก็มาที่หน้าบ้านแล้วเราก็กด เอฟ ห้า อีกครั้งหนึ่ง ธีมก็จะเปลี่ยนไปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนที่ที่ธีมตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ กลับหลังมาที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรารู้จักแล้วว่า ส่วนประกอบมีอะไรบ้างเรามาดู widget อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าที่เราเรียกว่า sidebar นะครับก็คือ sidebar ตัวนี้ อย่างธีมตัวนี้มี sidebar หลัก sidebar หลักที่ที่ใช้กันก็ตรงนี้เราก็เอา sidebar มาวางได้เลยนะครับ แล้วก็ มีส่วนท้ายหนึ่งส่วนท้ายสองส่วนท้ายสามอันนี้มี showcase sidebar ก็เขาสร้างไว้หลายอย่างนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะลองเอา sidebar มาวางอันแรกเลยนะครับ sidebar ที่เราจะวางอันแรกก็คือ ให้คลิกลากมาเลยนะครับ ตัวไหนนะครับลองดูสิครับ เดี๋ยวเราลองเรียนรู้ไปทีนี้นะครับ ในกรณีของ บล็อกของศูนย์หุ่นยนต์นะ ผมแนะนำให้เอาตัวนี้มาก่อนเลยครับ คือไม่จำกัดว่าเอาตัวไหนครับ ไฟล์เอกสารกลุ่มนะครับไฟล์เอกสารกลุ่มก็ จะประกอบไปด้วย ไฟล์ที่จะดาวน์โหลดงานต่างๆตอนนี้เราวางเฉยแล้วเราก็ปิดซะ ครับผม ก็ลองเอากลุ่มของเรามาดูไหมกลุ่มหุ่นยนต์ของเรามีกลุ่มไหนบ้างเนาะแล้วลองเอามาดูนะครับ หาคำว่ากลุ่มนะครับหรือกรุ๊ปนั่นเองอ๋อเจอแล้วครับ กรุ๊ป มาวางให้เป็นไข่ปลาก่อนแล้วก็วางครับ กรุ๊ปจะแสดงกี่เรื่องสูงสุด ห้าหรือเจ็ดเรื่องก็แล้วแต่เอาแล้วก็ปิดซะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงให้บันทึกก่อนนะครับ เอา เราเอาเรื่อง เอาตัวไหนอีกนะครับ เอาคลังบทความก็ได้คลังบทความมาต่อไปนะครับ คลังบทความแล้วก็ ให้แสดงจำนวนเรื่องด้วยก็ได้นะครับปิด แล้วก็เอา ตัวไว้ login logout เรียกว่า Meta นะครับ Meta เจออย่างครับตัวนี้นะครับ Meta Meta ไว้ล่างสุดนะครับ แล้วก็ปิด อันนี้นะครับ ทีนี้เรามาลองมาดูหน้าบล็อกของเรานะครับ อันนี้คือบล็อกของเราที่ เป็นดั้งเดิม ถ้าเรากด เอฟ ห้า ลงไป ถ้ากด เอฟ ห้า ลงไปก็ อาจจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาแล้วครับ widget ตรงนี้อยู่ตรง sidebar ก็จะมีไฟล์เอกสารกลุ่มที่เราเรียกเข้ามา ก็จะมี รูปแบบสนามกติกาต่างๆให้เราสามารถใช้ได้เลยจากส่วนกลางนะครับ กลุ่มก็จะมีกลุ่มของสปทกลุ่มอะไรเงี้ยมาแสดงให้เรา อยู่ เราสามารถโชว์ให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ คลังบทความก็จะมีนะครับ แล้วก็ส่วน Meta คือส่วน login ส่วนของระบบที่เราจะแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าบล็อกเราเริ่มมีเฟอร์นิเจอร์ขึ้นใหม่แล้วนะครับ อันที่เราจะจบตรงนี้ก่อนนะครับ รู้จักส่วนประกอบของบล็อกแล้วนะครับ